คงถือว่าเป็นยาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับน้ำปานะค่ะวันนี้ถามให้แล้วนะคะหลายปีที่แล้วเคยถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าให้เป็นกาแฟดำใช่ไหมคะแต่ว่าล่าสุดนะคะอัปเดตนิดนึงอย่างที่แจ้งไปเมื่อวาน
เจริญเจริญดีแล้ว อืม
กาแฟของพระอาจารย์บอกให้เราพิจารณานะคะ ก็ตรวจเช็คนิดนึงพิจารณาก่อนเลยว่าในนั้นผสมอะไรบ้าง ถ้ามีนมทานไม่ได้เด็ดขาดบางท่านซื้อโกโก้บางยี่ห้อมาเขียนเลยว่ามีนม มีครีมเทียมแล้วก็มีนมทานไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราซื้อโกโก้มาเพียวๆแล้วก็ผสมน้ำตาล และครีมเทียม ครีมเทียมจะมียี่ห้อก็คือ Coffee Mate ที่เขาเขียนข้างถุงว่าผลิตมาจากน้ำมันปาล์มอย่างเดียวเลย เป็นน้ำมันปาล์มโดยเฉพาะก็คือน้ำมันพืช อันนี้ทานได้นะคะ เพราะฉะนั้นครีมเทียมทานได้ ยี่ห้อ Coffee Mate แต่ต้องอ่านก่อนนะคะดูที่ซองด้วย
อืมเจริญเจริญ
ดูที่ซองด้วยนะคะว่าไม่มีนมผสมนะคะ
อืม
น้ำปานะนะคะดื่มได้นะคะ เป็นน้ำผลไม้ ยกเว้นน้ำสับปะรดน้ำมะพร้าว เพราะว่าลูกมันใหญ่กว่ากำมือเรานะคะ น้ำปานะต้องเป็นน้ำผลไม้ที่เล็กกว่ากำมือ ฉะนั้นก็จะมีน้ำองุ่นนะคะได้น้ำแอปเปิลน้ำส้ม น้ำลำไยเก๊กฮวยอย่างนี้ได้ แต่ต้องไม่มีกากไม่มีเนื้อ น้ำส้มต้องห้ามกินกากห้ามกินกากเข้าไปลำไยก็ห้ามเคี้ยวเนื้อกินแต่น้ำได้นะคะอันนี้เรียนแจ้งสำหรับน้ำปานะแต่น้ำนมถั่วเหลืองไม่ได้นะคะ นมทุกชนิดแล้วก็วัดอื่นๆ ถ้าเราไปถือศีลที่เราเคยไปเนี่ยจะทานนมถั่วเหลืองโวตามิลและปลาซอยได้ แต่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ เราเป็น